แจ็คครับ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ กลับมาคุยกับเจติ๊กอีกเช่นเคยนะคะ จาก TZEvent ค่ะ ลูกค้าขาปิดจ็อบเรียบร้อยแล้วนะคะ ครั้งนี้สามคูณหกนะคะ มีกันศาสตร์ยื่นออกมา เป็นโรงจอดรถค่ะ ราคาตัวโครงสร้างสามคูณหกชั้นบนนะคะ ฝั่งนู้นที่มีเสาอยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ ยื่นกันศาสตร์มาอีก สามหมื่นหกพัน ค่ะลูกค้าค่ะ แล้วมีเพิ่มปูกระเบื้องอีก หมื่นห้าพัน ค่ะ ไม่เอาก็ได้นะคะ เอาโดดๆก็ได้ เอามาสร้างบ้านต่อเติมได้ค่ะ ดูเป็นเห็นไอเดียปะเจ๊จอดรถได้ตั้งสองคัน ปะดูรอบ ตัวนี้ไม่มีเสากลาง ไม่ตกท้องช้างแน่นอนค่ะ ทำไว้ว่าเพื่อ เป็นร้านอาหาร เป็นประกอบการเปิดร้านค้าได้สะดวกสบายมากเลย เอาว่าจะพาไปดูชั้นสอง
ไม่รอดแล้วครับ
ไม่รอดแล้วเหรอ ตาย ไปไม่ได้แล้วค่ะ
มีในคลิปครับมีในคลิปเดี๋ยวไปตัดต่อ
เดี๋ยวไปตามกันในคลิปว่าอะไรยังไง จอดรถ ขับรถเข้ามารถคันนั้นนะคะสูงมาก จอดได้ รถตู้ก็จอดได้นะคะ จอดได้สองคัน อาจจะเบียดเบียดกันหน่อย มอเตอร์ไซค์เสียบข้างได้เลย ลูกค้าคะหลังนี้ไม่มีพื้นนะคะ มาดูกัน ปาดมาดูก่อน หลังนี้ไม่มีพื้น อันเนี้ยลูกค้าสามารถปูกระเบื้องก่อปูนขึ้นจบเลย ประหยัดไปอีก สองหมื่น ค่ะลูกค้าค่ะ ก็ยังไง พิจารณาดูนะคะ การทำงานของเราโครงสร้าง เน้นหนักเป็นที่ทราบกันดี แข็งแรงทนทานใช้งานได้เต็มอัตราให้ TZEvent รับใช้เถอะค่ะ ช่วงนี้เปิดรับคิวแล้วนะคะ เปิดรับคิวแล้วค่ะ คิวรันแล้วค่ะ ทักมานะคะ TZEvent ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า สาม ห้า หก สี่ ห้า ติดตามกันด้วยนะคะ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ อีเจกับทีม TZEvent ขอบคุณลูกค้ามากเลยค่ะ สนับสนุนรักอย่างเป็นทางการ บ๊ายบาย แล้วเจอกันสั่งผลิตกันนะคะ